ครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับ โอ้ พี่น้อง สุดยอดเลยนะ สุดยอด ฝนตกแต่เช้าเลย เช้าตรู่ เช้าตรู่ นี่ผมก็มาซื้อกับข้าวครับ อยู่ที่เซเว่นนะ กลับแล้ว ข้าวเช้า ข้าวเที่ยงครับ ซื้อไว้เลย ขี้เกียจออกมาครับ ซื้อเผื่อไว้เลย ดูชุ่มฉ่ำเลย ที่โรงงานก็ตกครับ วันนี้น่าจะตกทั้งวันนะ ตกปรอยๆ ครับ ตกไม่แรง จะเทปูนได้หรือเปล่า หน้างาน เดี๋ยวมันย้อนแสงยังไงไม่รู้ ตกได้ตกดีนะพี่น้อง ดู เมื่อคืนรถก็ตกถนนอยู่แถวนี้นะครับ ตกอีกแล้วพี่น้อง ตก โอ้ ตกดี ตกได้ตกดีครับ ช่วงนี้รถจะตกบ่อยนะครับ ตกข้างๆ นี่แหละ นี่ครับ เมื่อคืนตรงนี้แหละ โน่นต้นมะละกอหักเลย ดีนะครับ ไม่ทะลุไปถึงบ้านอ่ะ หน้าบ้านเขาพอดีเลยอ่ะ เป็นไปได้ ลืมซื้อน้ำดื่มครับ ใช้ตังค์เยอะมากเลยนะครับ ภารกิจเยอะ โอ้ย ธุระเยอะ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ค่าใช้จ่ายเยอะครับเดือนนี้ โอ้ ทุกเดือน <laughs> ประกันแม่ก็ อันนี้นะครับต้องจ่ายเดือนนี้โอ้ แล้วก็ประกันผม3 คนอีกครับ ช่วงนี้ ใช้จ่ายเยอะครับ ไม่พอเงินไม่พอ จะทำยังไง ต้องไปกู้นะมั้ง กู้ธกส. <laughs> ซื้อน้ำก่อนครับ ผมลืมซื้อน้ำ มีน้ำเปล่าบ้างไหม นี่ครับกับข้าวผม เสบียงของวันนี้แต่ละวัน แต่ละมื้อแต่ละเว้น <laughs> เราจะไปดูหน้างานกันนะ เส้นนี้รถใหญ่เยอะมากเลยครับ แล้วก็อันตรายด้วย ยิ่งฝนตกนี่โอ้โหไม่ต้องสืบครับ ถ้าไปซื้อกับข้าวที่ตลาดอ่ะมันเลือกได้ครับมันประหยัดนะแต่มันไกล ไปไม่ได้ครับ ไปได้นานๆไปครั้งหนึ่งครับ กับข้าวไปซื้อรอบหนึ่งวันหนึ่งเนาะ ถ้าไปซื้อที่ตลาด โอ้มันได้เที่ยง ประมาณ100นะ ประมาณ100 กว่าบาทก็อิ่ม2 มื้อครับ เช้าเที่ยง โอ้โห ตรงนี้ก็เริ่มจะมีดินนะ <laughs> รถเข้าบ่อยครับเข้าออกเข้าออก ช้างเรียกกินข้าว 26 แล้วนี่ได้เวลาก็ได้เวลาทำงานอีกแล้ว วันนี้วันอาทิตย์ครับ ไม่ค่อยจะเท่าไหร่หรอก อาทิตย์นี้ จะมีโรงรถ ฝนตกมาก็ไม่กลัวนะครับ ที่จอดรถเป็น 1,000 ไร่เลยนะ <laughs> อันนี้ตรงนี้ต้องพุ่งครับ พุ่งไว้ ขึ้นมัน รถผมไม่ต้องพุ่งมันแรงอยู่แล้วรถผมอ่ะ โอ้ อู้ตุ๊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  พี่เล็กเรียกอยู่นู่น ไม่ไปแล้วตรงนั้นคนเยอะครับถ้า ไปตรงโน้นคนเยอะเขาจะมานั่งท้ายรถไงผมไม่อยากให้มานั่งครับมันบุบครับ บางคนก็มาก็พิง พิง พิงจนขูด โยกซ้ายโยกขวา ลายหมด จอดไว้นี่นะครับ มันสุดยอดแล้ว ที่พักรถนี่เป็นลานใหญ่เลยนะ แล้วไม่เปียกด้วย นี่ครับ ได้ร่มอย่างดีเลยนะ ไร โอ้ เนี่ยครับเขาจะมาพิงตรงนี้แหละเวลาคนมาเยอะๆ พิงปุ๊บมันก็บุบครับ ผมก็ ไม่ว่าอะไรครับบุบไป ก็ทำสีใหม่ ครับ อะไร ขับรถไม่มองถนนเนาะ มองแต่โทรศัพท์ <laughs> มีนี่ มันลบได้ตรงนี้ ล้างๆ ไปมาหายเอง ถูๆ ก็หายแล้ว
โอ้
ขับรถนี่ เห็นไหมนี่ นี่ ขับรถเขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์นะพี่
มันคือเข้าเลิกแต่ว่าบนนี้
หืม บ่ลึก พี่ล้างไปเรื่อยๆ มันก็หายอะ นอกจากพี่ไม่ล้างอะ
บ่ลบรถดี
<laughs> ครับ เมื่อคืนไปหาปลาได้ปลาตองตัวเดียว เอาไอ้นั่นดีกว่า ให้แกซื้อเลือดมา
ไปเลยเขา